สวัสดีทักทายเพื่อนๆในยามเช้าที่เนเธอร์แลนด์วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2022 ค่ะ วันนี้อากาศหนาวมาก วันนี้ตื่นมาตกใจเลยค่ะ หิมะตก ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยค่ะ ดูด้านล่างเนาะ เป็นสภาพนี้ไปหมดแล้วค่ะ ในวิดีโออาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเนาะ แต่ของจริงนี่คือแบบดู ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเจอแบบนี้ยังไงเขาก็อยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งมันเกาะที่ ยอดเลย นู่นมีนกสองตัวบินมา เนาะดูเนี่ยต้นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลที่เมื่อวันก่อนยังเห็นลูกอยู่เลยนะคะ ดู เขาก็หาอะไรกินไม่ได้ แต่เขาก็ต้องหาค่ะ ธรรมชาติ ช่วงนี้แมวอยู่ในบ้านค่ะ ไม่งั้นนะพวกนกพวกเนี้ยไม่มีโอกาสได้มา ชมวิวสีขาวบนหลังคา เป็นห้องเก็บของค่ะ แบบนี้เนี่ยให้ดูนะคะ ที่เราเห็นอย่างเงี้ยคือห้องเก็บของบางบ้านก็จะแยก เนี่ยค่ะ ส่วนอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยคือจะอยู่ติด ในตัวบ้านแล้วก็จะสะดวกหน่อย เดี๋ยวเราย้ายไปถ่ายข้างล่างให้ดูดีกว่า มาดูหลังบ้านกันค่ะ เมื่อกี้บนบ้านเนาะ เดี๋ยวเปิดประตูออกไปก่อนนะคะ ตัวเองยังตกใจเลยตื่นมาอ้าว ดูโต๊ะนะคะ ดู เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วค่ะ น้ำแข็งจริงๆ ดู เป็นน้ำแข็งไปหมดเลย นี่ค่ะ เก้าอี้ นั่งของเรา โอ้โห มีพรมมาปูให้เราเรียบร้อย ดู อันนี้ต้นเขาเรียกว่าต้นบลูเบอร์รี่เนาะ บลูเบอร์รี่ใช่ไหม ประมาณอย่างนั้นนะคะ ที่ลูกแดงดำเป็นจุดๆ นี่ดู ดอกไปหมดแล้ว กลายเป็นสภาพนี้ไปหมดแล้วค่ะ นี่ดู คิดว่ามันจะสวยงามไหมคะแบบนี้ <laughs> โอ้โห ดูหม้อบาร์บีคิวเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆจากสวนสวยๆเนี่ยกลายเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนี่ยสิ่งที่ทนได้มากที่สุดก็คือผักชี ดูกระถางผักชีของดิฉัน <laughs> ดอกกุหลาบของดิฉัน ดูใบของดอกกุหลาบ เป็นแบบนี้ไปหมดแล้ว นี่ ปีนี้มาเร็วมากค่ะ โอ้โหสงสารน้องจะรอดไหมคะเนี่ย <laughs> จะเก็บเข้าบ้านดีไหม <laughs> นี่ค่ะ ดูตามพื้น เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ไปหมดแล้ว เวลามีหิมะเขาจะขาวโพลนนะคะ ดู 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 จะขาวโพลนไปหมดเลย นี่ยังตกน้อยนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง คือจะกระหน่ำมาก กล้วย กล้วยของดิฉันค่ะ เป็นแบบนี้ไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่ากล้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเกิดใหม่นะคะ ประมาณเดือนเมษา ดูแอปเปิลของดิฉันเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วค่ะ ดูเป็นแบบนี้ไปหมดแล้ว หลังคาบ้านคนอื่นๆนะคะ ก็จะมีแต่หิมะไปหมดแล้วค่ะ ในรูปยังดูไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเลยว่า เดี๋ยวจะหมุนให้ดูเร็วไปนิดนึง หมุนให้ดูบนหลังคาที่บ้าน นี่ค่ะ ดู จริงๆด้วยตาเปล่ามันจะเยอะมากนะคะ แต่ว่ากล้องเราอ่ะ มันซูมไม่ค่อยได้ชัดเนาะ ต้นกุ้ยช่าย สงสารน้องไหมคะ <laughs> คะน้า แต่เนี่ยเป็นไม้เมืองไทยเมืองร้อนที่ทนที่สุดค่ะ คือกุ้ยช่ายกับคะน้า เนี่ยให้หนาวยังไงเขาไม่ตายเนี่ย ถ้าใครทราบแล้วอยู่เมืองหนาวก็ปลูกเลยนะคะ แต่ว่าให้ปลูกตอนหน้าร้อนก่อนนะคะ พอโตมาแล้วเขาก็จะทนค่ะ ไม่ใช่มาเพาะตอนนี้นะ <laughs> ดู โอ้โห เนาะ เรากลับเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ ดูแอปเปิลลูกเล็กที่เปรี้ยวๆอร่อยๆก็เป็นแบบนี้ไปหมดแล้วค่ะ แต่เราก็ไม่ได้กินแล้วเนาะ ดูดอกไม้ยังเหลือ ยังเหลือนะคะ ยังเหลือ แล้วก็มีน้ำแข็งเกาะด้วย เป็นดอกไม้ชนิดนี้ คือเกิดหน้านี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะทนอยู่แล้ว แต่ว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบานมานานแล้ว ไป เราเข้าบ้านกันค่ะ เราหนาวค่ะ ท้องฟ้าขมุกขมัวด้วยน้ำแข็งค่ะ ดู <laughs> เห็นท้องฟ้าแบบนี้นั่นคือเป็นไอน้ำแล้วก็หิมะนะคะ พร้อมกำลังจะตกเลย หนาวดีมากเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะมาต่อกันด้านล่างดูเห็นไหมคะ ก่อนเปิดประตูออกไป ได้โอกาสแวะดูต้นไม้ก่อน แป๊บหนึ่ง เห็นกันไหมนี่ เนี่ยเป็นใบหนาๆเลยนะคะ ใบหนาๆเป็นปุ่มๆขึ้นมา เนี่ยค่ะ ดูแปลกตาไหมคะดู จากที่เป็นต้นติดกับดินเลยนะคะ ก็เลยเอามาเปลี่ยนกระถางนิดนึง แล้วก็ใส่ดินเพิ่ม แล้วก็เอาหินวาง ดูสิคะ ก็กลายเป็นดอกอย่างนี้ไปเลยอ่ะ ดู ของจริงคือสวยงามมากค่ะ พอเอามาไว้ในบ้านนี้เขาโตใหญ่แล้วก็ไม่กลัวตายเฟิร์นเนาะ เหมือนเฟิร์นเหมือนกระบองเพชรค่ะ คือก้านนะเหมือนก้านดอกออกมาแล้วก็เป็นสามเหลี่ยม เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นมันแล้วสามเหลี่ยมใหญ่ด้วยนะดู นี่ลูกสาวซื้อมาตอนนั้นเขาต้นเล็กนิดเดียวแล้วเราไปไว้นอกบ้านหนาวแบบนี้ละค่ะ ก็อยู่ได้มาตลอดนะหลังๆมาเอ๊ะก็เลยลองเอาเข้ามาในบ้านดู อุ้ยดูเขาโตขึ้นใบเป็นมันแล้วเหมือนก้อนหินสามเหลี่ยมเนาะ ตื่นมาแต่เช้าเลยค่ะโอ้โหลูกสาวเขาจะทำงานพิเศษที่ KFC ว้าววันนี้ดีมากเลยค่ะดู วันนี้ดีมากเลยค่ะโอ้โห ไก่2ถังเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เอาข้าวโพดออกก่อนเนี่ยข้าวโพดที่บอกว่าเอามาทำ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ข้าวโพดที่เราเอามาทำ ไส้ซาลาเปาอะค่ะ เดี๋ยวเราจะอวดนะคะว่าบางทีทำงานที่เนี่ยดูไก่เต็มถังเลยค่ะ ดูเพราะว่าหลังจากที่เขาทำงานดึกแล้วเขาเลิกงานแล้วนะคะ ก็จะเหลือเยอะจากลูกค้าใช่ไหมคะเนี่ยแล้วเขาก็จะเอากลับบ้านอย่างเงี้ยแบบบ่อยๆเลยค่ะบ่อยมากๆกินกันนู้นใครไปใครมาใครมาเอาขนมบางทีก็ให้เขาไปตลอดเลยค่ะโอ้โห ถ้าใครไปที่ KFC ที่ลูกสาวทำงานอยู่จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านตรงนี้ค่ะแล้วก็โรงเรียนไม่ไกลเนาะเขาก็เลยหาทำงานพิเศษแถวๆบ้านเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ไก่แบบเนี้ยมากินบ่อยๆเลยค่ะ ขอให้ท่านมีความสุข กับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ 10 และ 11 นี้นะคะ